ครับส่วนเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์แก๊สระเบิดในบ้านแห่งหนึ่งนะครับที่คูคตปทุมธานีคือก่อนหน้านี้นะครับมีช่างเนี่ยมาซ่อมเตาแก๊สนะครับปรากฏว่าลืมปิดวาล์วแก๊ส
อ้าว
ก็คนในบ้านก็กำลังที่จะทำกับข้าวนะครับก็เกิดแก๊สระเบิดเนี่ยเสียงดันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับก็มีคนได้รับบาดเจ็บนะครับอันตรายนะครับมีคุณตาคุณยายได้รับบาดเจ็บด้วยฮะ
ค่ะ โอ้อันตรายนะคะแบบนี้ ค่ะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนะคะในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีค่ะตำรวจสภ.คูคตได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุแก๊สระเบิดภายในหมู่บ้านวิตาวิลคลองสามที่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะที่เกิดเหตุคือบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านสองชั้นหมู่เก้าพบผู้บาดเจ็บจากการถูกแก๊สระเบิดไปสามรายเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะคะเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่มไทรก็รีบนำตัวผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลบางประกอบรังสิตสองค่ะจากการสอบถามลูกเขยของบ้านหลังนี้นะคะก็ทราบว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตัวเองกับภรรยาไม่ได้อยู่บ้านก็ก็ปล่อยให้พ่อตากับแม่ยายคือท่านก็อายุมากแล้วอยู่กับลูกชายค่ะทีนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยไปถามเพื่อนบ้านว่ามันเป็นยังไงทำไมแก๊สจู่ๆถึงระเบิดขึ้นได้เพื่อนบ้านเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนช่วงเย็นที่ผ่านมา มีช่างเข้ามาในบ้านมาติดตั้งแก๊สแล้วก็ลืมปิดวาล์วเพื่อนบ้านคนนี้เขาบอกว่าเขาได้กลิ่นแก๊สนะขณะอยู่คนละบ้านกันเริ่มได้กลิ่นแก๊สมาจากไกลแล้วค่ะก็เห็นแม่ยายเนี่ยกำลังจะเข้าไปจุดเตาแก๊สตัวเองก็ตะโกนบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดแต่สุดท้ายไม่ทันคุณอัชวินพอเปิดแก๊สปุ๊บก็ระเบิดตู้มเนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้คนในบ้านได้รับบาดเจ็บค่ะ
ครับ อืมครับก็มีพ่อตาแม่ยายได้รับบาดเจ็บนะครับส่วนลูกชายนี่โชคดีคืออยู่ในห้องนะครับก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่น้องนี่ก็ยังมีอาการตกใจอยู่นะครับส่วนตำรวจนะครับหลังจากไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับก็มีการบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ติดต่อแจ้งไปยังกองพิสูจน์หลักฐานหนึ่งนะครับให้มาตรวจสอบหาสาเหตุแก๊สระเบิดที่แท้จริงต่อไปด้วยครับ
โอ้นี่แสดงว่ามันแรงมากนะเพราะว่ากระจกแตกเลยนะคะก็เป็นความสับเพร่าอ่ะต้องบอกว่าต้องต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าการให้ช่างมาติดตั้งแก๊สถึงแม้ว่าเขาจะมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญเนี่ยเราก็ต้องเช็คด้วยค่ะ
ครับ ครับ